สวัสดีครับ FC ที่เคารพรักทุกท่านนะครับผม
สวัสดีเจ้า
วันนี้อยู่กับน้องพัชรีศรีล้านนานะครับ ก็เนื่องจากว่าวันนั้นนะครับ ได้ลงคลิป นี่ครับ คลิปรูปนี่ บางท่านถามว่า สาวงามคนนี้เป็นไผ ซึ่งลุงได้บอกว่าคลิปเนี่ยภาพอันเนี้ยถ่ายไว้เมื่อ30 ปีที่ผ่านมา เนาะ
เจ้าประมาณ30
น่าจะ
ปีเจ้า
30 ปีหรือ30กว่าปีนิดๆนะครับ นี่ครับ คนนี้นะครับน้องกุ้งไทยรัฐ น้องกุ้งหน้าผากนก หรือว่าน้องพัชรีศรีล้านนาจ้างสอสาวคนงาม ยืนยันนะครับ มีรูปมายืนยันแหมอยู่นะครับ ไหนไหนน้องโชว์หน่อย นี่ยื่นเข้าไปใกล้ๆเลย นี่ น้องพัชรีศรีล้านนาคนนี้แหละครับนะ FC ครับ บางท่านคงจะจำได้เนาะเป็นศิลปินนักร้องจังซอนะ
เจ้า
หลายๆท่านเคยฮู้จักเคยปะตัวจริงเนาะไปทำงานแม่ก็มีคนมาทักก่อน
เจ้า เจ้า
กูแหละ <laughs> มีคน
<laughs> เดี๋ยวก่อน
<laughs>
เอาไหมอ่ะเดี๋ยวกันเดี๋ยวกันเอาใหม่เอาใหม่
ครับน้องพัชรีศรีล้านนานะครับจังซอนะครับ เวลาไปจ้อยไปซอเนี่ยนะส่วนมากแล้วจะฮู้จักนะครับ จะฮู้จักในนามพัชรีศรีล้านนาจ้างซอสาวคนงามเนาะ
เจ้า เจ้า แต่ประเดี๋ยวนี้ บางท่านบางคนก็บ่ฮู้จักในนามพัชรีศรีล้านนาจ้างซอนะเจ้า
ฮู้จักไง
บางคนก็ว่าอ๋อน้องกุ้งไทยรัฐน้องกุ้งไทยรัฐ
ครับ
ถามว่าคนเดียวกันก็นะเจ้าตามที่ในคลิปลุงขี้เมานะเจ้า
อ๋อ ครับ
บางคนก็ว่า ในกล้องในโทรศัพท์ อะไรอย่างมาตัวใหญ่
อืม
บางคนก็ว่าตัวแต่อย่างตัวน้อยเดียว
อ๋อไอ้ตัวแต่ตัวน้อยเดียวไอ้เนาะหัน ในคลิปตัวสีตัวใหญ่ท่วมเลยเนาะ
เจ้า
หุ่นเป็นดีอยู่หันตัวจริงโอ้โหอี้เลยนะครับ นี่ครับ ดูครับ นี่พอน้องพัชรีสมัยนั้นนะครับ FC เอวบางร่างแข็วแล้วก็เสื้อสีนู่นนายผางนั่นนี่คือลุงขี้เมานะครับ ลุงก็เคยเป็นวัยรุ่นมาก่อนนะครับ ลุงเคยหนุ่มมาก่อน นี่ อันนี้เห็นรูปหนึ่งยืนยันเลย
นะเจ้าบางครั้งบางคนก็ว่าน้องพัชรีกับลุงขี้เมานี่ฮู้จักกันมาเมินหรือยัง
โอ
ก็ป้ระมาณ
โอ้
30 กว่าปีแล้วเนาะเจ้าเนาะ
40ได้แล้วตั้งแต่น้องพัชรีอยู่ประถม
เจ้า
อยู่ชั้นประถม อยู่ป.4 ป.5ละฮู้จักกันมาจนมาเดี๋ยวนี้เฮาก็เลยเป็นพี่เป็นน้องกันครับ
เจ้า เจ้า
FC ถ่ายคลิปด้วยกันฮักกันแบบพี่แบบน้องนะครับ แล้วก็เป็นนางเอกในทีม ทุกคนคือนางเอกหมดเลย ทุกคนคือตัวเอกหมดเลยอยู่ในทีมกันนะครับ ติดต่องานซอได้น้องพัชรีศรีล้านนานะครับ ยังรับงานซอทั่วราชอาณาจักรเนาะ
เจ้า
พิมพ์ในเพจชื่ออย่างครับ
พัชรีศรีล้านนาเจ้าขอฝาก
ครับ
FC ติดตามนะเจ้าเนาะติดตามโดยผลงานทางด้าน ซอนะเจ้าซอผาม
ครับ ครับ
นะเจ้าแล้วก็ ฝากคลิปของลุงขี้เมาพรรคขี้เหล้าสามัคคีตัวนะเจ้า
ครับ ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปน้องพัชรีคนงาม นะครับ ก็มีแฮมหลายๆรูป อันนี้ลุงกับอีป้า เดี๋ยวก็มาอู้กันทีหลังแหมกำ แล้วอันนี้น้องสูงโจ๊ะโละนั่นคือน้องวิมล
เจ้า
วิมลหงส์ทอง หรือวิมลสหกรณ์เจียงดาว โอ้โห พอหุ่นมากเหรอ นะครับ สำหรับ FC ที่สงสัยตะกี้ก็เลยมาเฉลยกันว่า คนในรูปภาพนะครับ ก็คือน้องพัชรี ศรีล้านนาคนนี้นี่เองนะครับ กู้กับ ฮะ
ตอนนั้นน้ำหนัก 46 เจ้า
อ๋อ 46
ตอนนี้ 64 เจ้า
ครับ <laughs> โอ้ ใจร้ายก่ะ
กลับเอาคนเดียวเด้อ
นี่นะครับ นี่คือภาพอดีตแห่งความทรงจำนะครับ
เจ้า
ความเป็นพี่เป็นน้องเฮาที่ช่วยเหลือกันมาโดยตลอด ก็ยังอยู่ความสัมพันธ์ฮักกันเหมือนเดิมนะครับ ขอบคุณ FC ทุกๆท่านนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าจะมาอู้กับน้องชนพิษ เชียงตา ผู้รับบทเป็นเมียนะครับ
ฝากติดตามตวย
ครับผม เจ้า ฝากติดตามคลิปนะครับ ติดตามเพจน้องพัชรี ติดตามเพจลุงขี้เมาเตยเนอร์ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ